นายชรินทร์ศึกษากิจนะครับตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุข 6 วนะครับ สังกัดสำนักงานสาธารณสุขผมได้รับรายงานนะครับ ว่ามีผู้ป่วยไข้เลือดออกเกิดขึ้น1ราย นะขึ้นอยู่ในหมู่บ้านก็ได้เข้าไปทำการสอบสวนโรคแล้วก็พ่นหมอกควันกำจัดยุงลายนะครับ
คุณเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกำลังจะมาพ่นยาฆ่ายุงลายกันไข้เลือดออกอยู่ครับ
เจ้าหน้าที่จะมาฉีดยาฆ่ายุงนะครับ ใครที่อยู่ข้างในบ้านนะครับ ก็ขอให้ออกมาข้างนอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับไป
ครับก็บอกกันไปทุกบ้านก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับจนมาถึงบ้านหลังนี้
ขออนุญาตครับ เจ้าหน้าที่จะพ่นยาไล่ยุงนะครับ ทุกคนที่อยู่ในบ้านช่วยออกจากบ้านก่อนนะครับ
พ่นได้เลย
อ้าวทำไมไม่กลัวเนี่ยสารเคมีทั้งนั้นนะครับเขาจะพ่นยาฆ่ายุงนะครับ อ๋อ มันเล่นไพ่ติดพันกันอยู่ครับลุกไม่ได้เลิกไม่ได้กำลังมันเลยเฮ้ยลงทุนขนาดโดนยาฆ่ายุงก็เอาแล้วครับแต่ไม่ยอมลุกเอาไงดีเนี่ย
จะพ่นได้ไงล่ะครับ คนเยอะขนาดนี้มันอันตรายนะครับ
อันตรายก็ไม่กลัวพ่นเลยปอกแปด
เอาไงดีอะ
ก็นั่นแหละดิหกแรกพวกเขาเป็นอะไรไปเราก็แย่ อย่างนี้แล้วกัน
เอาไง
คุณตำรวจที่มาด้วยนะครับเชิญในนี้ครับเชิญครับ อะไรนะตำรวจเข้ามาด้วย
ตำรวจมา
อ้าวเสร็จแล้วไป พ้นได้
โอ้โหแหมแจ๋วเลยครับฉีดได้หายหมดแหมไอ้วงไพ่กับตำรวจเนี่ยมันของไม่ถูกกันจริงๆครับเจอกันไม่ได้เลยคุณเจ้าหน้าที่นี่เก่งนะเนี่ยคิดเก่งสุดยอด
ครับเราก็พ่นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าไปเจออยู่กลุ่มหนึ่งไม่ยอมไปไหนนะครับกำลังนั่งล้อมวงกันนะครับ แล้วเขากำลังนั่งเล่นไพ่กันอยู่นะครับบอกไม่เป็นไรหมอมันไปไหนไม่ได้ตรงนี้ต้องเอาให้เอาตรงนี้ให้อยู่ก่อน
ขอขอบคุณคุณชรินทร์ศึกษากิจนักวิชาการสาธารณสุข 6 วสำนักงานสาธารณสุขเจ้าของเรื่องฉีดยาไล่ยุงก็ไม่กลัว